สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โทนี่ โต้ดีลล้มนายก เย้ยตู่ ตัดขาตัวเอง ทุบกล่องดวงใจพี่ป้อม ไม่นานต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ โทนี่ หรือนายทักษิณชินวัตร ได้ร่วมเสวนาใน Clubhouse Care Talk X Care Clubhouse ในตอน อดีต ปัจจุบัน อนาคต ของการเมืองไทย แล้วอนาคตของเยาวชนไทยจะเป็นอย่างไร โดยช่วงตอนหนึ่ง โทนี่ได้กล่าวถึงสถานการณ์การเมืองในช่วงที่ผ่านมา โดยระบุว่า สิ่งที่ปฏิวัติแล้วเสียใจที่สุด และเสียดายที่สุด คือรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดถูกฉีกไปนั่นก็คือ รัฐธรรมนูญปี 40 ที่ให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มองคนไทยเป็นคน ผู้นำต้องดูแลประชาชน ระบบการเมืองไม่มีการต่อรอง ซึ่งถ้ามีการต่อรองเมื่อไหร่ก็แจกกล้วย แล้วกล้วยมาจากไหน ถ้าไม่โกง ซึ่งเรื่องก็เกิดขึ้นไม่กี่วันนี้ ตอนที่ผมกลับจากอเมริกา รัฐบาลของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ตอนนั้นผมไปอยู่กับปรีดาพัฒนาถาบุตร เป็นรัฐมนตรีสำนักนายก ผมก็ขอไปอยู่เป็นตำรวจติดตาม แต่ว่าท่านให้เป็นเลขาทำเรื่องมากกว่านั้น ต้องกลั่นกรองเรื่องต่างๆที่จะเข้ามาที่สำนักนายก ตั้งแต่อายุ 25-26 ปี เวลากฎหมายสำคัญเข้าก็ต้องแจกกล้วย กล้วยสมัยก่อนถูก 50,000 งบประมาณเข้าสภา คว่ำจนต้องเจ๊งเลยแพงหน่อย100,000 ฝ่ายค้านจ่าย 200,000 แค่ให้งดออกเสียง นี่คือ 36 ปีที่แล้ว ผมถูกใช้ให้ทำเรื่องแบบนี้ ก็เลยเห็นการเมืองแบบนี้ และผมไม่ชอบเลย และรู้ว่าการเมืองแบบนี้เป็นการเมืองเพิ่มต้นทุน แล้วเงินมาจากไหน ก็คอร์รัปชัน ผมไปเอาที่ไหนบ้าง ไม่พอผมก็ต้องไปเอา แล้วไปรวมๆมาแจกทำบัญชี ผมเดินขบวนทุกขบวน ผมรับเองหมดแทนรัฐบาล ไม่ว่าจะเขียงหมู รถเมล์ถูกยกเลิก สหภาพแรงงาน ผมรับเองหมด ทำทุกอย่าง ผู้ใหญ่ในรัฐบาลเวลามานั่งรอชี้แจงครม.ก็จะต้องมานั่งกินข้าวกับผม ผมก็เลี้ยงข้าว ก็สนิทกันหมด ก็เลยคุ้นเคย มีเครือข่ายขึ้นมา การเมืองพอเป็นแบบนี้ 4 คนได้โควต้ารัฐมนตรี 1 คน และผลัดกัน การเมืองแบบนี้ตลก นึกว่าจะมีการปฏิรูป ผลสุดท้ายมีแต่ลูบๆคลำๆ งบประมาณการเมืองที่ปฏิรูปจริง คือใช้รัฐธรรมนูญปี 40 การเลือกตั้งไม่มีพรรคเล็กพรรคน้อยมาต่อรอง ทำให้นายกมีภาวะผู้นำในการแก้ไขปัญหาชาติได้เต็มที่ ผมคิดว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด หลังจากนั้นหายไป พอเป็นรัฐธรรมนูญปี 50 แย่หน่อย แต่ 60 เลวร้ายที่สุด คิดจะทำร้ายคนอื่น แต่ตัวเองโดนเอง การเมืองอ่อนแอ มีพรรคเล็กพรรคน้อย ปัดเศษออกมาแล้วเหนื่อย ที่มีปัญหาเรื่องธรรมนัส มีคนปล่อยข่าวว่า ผมใช้ 2,000 ล้านให้ธรรมนัส แต่ล้มไม่สำเร็จ ผมเลยแย่ คนอย่างผมหาเงินโดยเริ่มจากศูนย์ คิดเป็น ใช้เงินไม่โง่ สมมุติผมจะใช้เงิน 2,000 ล้าน คุณประยุทธ์หายไป 28 เสียง ซึ่ง 2,000 ล้านถ้าจะใช้ คงคิดเป็นคนละ 70 ล้านนะ แต่แค่ 5 ล้านก็วิ่งกันห่างชี้แล้ว 70 ล้าน ผมโง่หรอ ผมไม่เคยคิด เพราะผมเกลียด ผมไม่ชอบ ผมเลยเข้าอาสาการเมืองปี 40 เพราะระบบมันดี ทุกคนไปเห็นว่าผมมีเงิน จะซื้อเสียงงั้นงี้ การปล่อยข่าวต้องเช็ค แต่เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่รู้ดี คนที่ปล่อยข่าวแบบนี้คือควายเท่านั้น เป็นคนอย่าให้ควายจูง ปล่อยข่าวเรื่องนั้นนี้ ผมรำคาญมากเรื่องการปล่อยข่าว มีอะไรมาถามตรงๆใน Clubhouse ผมจะบอกหมด ถ้าผมพูดไม่โกหก ถ้าคิดว่าสิ่งนั้นไม่สมควรพูด ผมจะไม่พูด จากกรณีที่บอกว่าดิวล่มนั้น โทนี่กล่าวว่า ดิวที่ล่ม เพราะโลภ โกรธ หลง ทำให้โง่ ท่านโกรธไป ไปปลดธรรมนัสนฤมล กล่องดวงใจพี่ป้อมเขานะ เขาเป็นหัวหน้าพรรคนะ ไปทุบกล่องดวงใจเขา เขาโกรธนะ แต่เขาแก่กว่าเลยสุขุมกว่า เขาเลยไม่ยอมลาออกจากหัวหน้าพรรค ธรรมนัสก็ไม่ลาออกจากเลขา วันนี้พรรคที่เป็นแกนนำสนับสนุนรัฐบาลจริงๆ คือพลังประชารัฐ นายกตัดขาตัวเองตีนลอย ที่ไปทุบแบบนี้ การเมืองต่อจากนี้ราคาแพงนะ เพราะต้องเก็บทุกเม็ด ไม่งั้นแพ้โหวต เมื่อไม่กี่วันมานี้ ที่ชนะกันใช้กล้วยเป็นหวี แต่ผมไม่เสียสักกล้วยเลย เพราะผมเชียร์ฝ่ายค้าน รัฐบาลตีกัน ฝ่ายค้านก็ชอบ คราวที่แล้วสู้เป็นหวี จากนี้จะอยากอยู่นานก็ต้องแจกกล้วยเป็นเครือ แล้วจะอยู่ได้ไง คอร์รัปชันก็เต็มที่ ประเทศชิบหาย ถึงเวลาไม่นาน นายกต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ถ้าท่านมั่นใจคิดว่าบริหารดีคนชอบ กู้เงินมาแจก มั่นใจตรงนี้ก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลย ไม่ต้องแจกกล้วยเป็นเครือ และยังบอกอีกว่า อย่างที่ผมทำนายไว้ว่า ที่จะเลือกตั้งกุมภาถึงมีนาปีหน้า ผมว่าเร็วกว่านั้น ใครจะบอกว่าอยู่ครบเทอมก็ได้เลย แจกทีละเครือ หมดส่วนแน่นอน ผมขอยืนยันว่าการเมืองที่มันเน่า เพราะไม่ปฏิรูป แต่คิดจะสืบทอดอำนาจเพียงอย่างเดียว เป็นกรรมของประเทศ ถ้าไม่แก้บ้านเมืองจะแย่ ทั้งนี้โทนี่ยังได้กล่าวในช่วงท้ายว่า หากพลังประชารัฐ ป้อม unite พรรคให้ได้ บิ๊กตู่ก็คงต้องโทรหาพี่ป้อม ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ ตอนนี้บิ๊กป้อมยังหน้าชาอยู่ เพราะกล่องดวงใจโดนไปเต็มๆ แทนที่จะได้คุยกันก็ไม่ได้คุยด้วยความโมโห บิ๊กตู่มอบโอวาทเยาวชน แนะอย่าทำพ่อแม่เดือดร้อน ลั่นเป็นนายกจากประชาธิปไตย ที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มอบโอวาทแก่เยาวชน ที่ได้รับคัดเลือกเป็นอาสาสมัคร อาคารแสดงประเทศไทย จากโครงการ Thailand Pavilion Ambassador 25 คน ในฐานะผู้แทนประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่ประจำนิทรรศการอาคารแสดงประเทศไทย ในงาน World Expo ปี 2020 ที่ดูไบ พลเอกประยุทธ์กล่าวตอนหนึ่งว่า วันนี้ตนมาแสดงความยินดีกับหลานๆ ที่ได้มีโอกาสเดินทางไปยังต่างประเทศ เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยในการจัดนิทรรศการ ซึ่งจะมีผู้เข้ารับชมจำนวนมาก ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นเมืองที่มีความทันสมัย แต่ก็มีหลายอย่างที่ต่างจากประเทศไทย แต่เราเป็นพี่น้องกันทั้งโลก อยู่บนโลกใบเดียวกัน รัฐบาลยินดีสนับสนุนให้ประเทศไทยเข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ทั้งโลกรู้จักประเทศไทยมากขึ้น และเมื่อเดินทางไปยังต่างประเทศแล้ว ก็ต้องนำความรู้กลับมาต่อยอดแบ่งปันผู้อื่นในประเทศไทย จำเป็นจะต้องมีการเจรจาการค้าการลงทุนกับต่างประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้ต่างประเทศก็ได้ชื่นชมความเป็นไทย ทั้งรอยยิ้มสยาม อาหารอร่อย และธรรมชาติที่สวยงาม รวมไปถึงบุคลิกอ่อนน้อมนุ่มนวลของคนไทย สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราเป็นประชาธิปไตย นายกรัฐมนตรีก็เข้ามาด้วยกระบวนการประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นก็ต้องว่ากันไป นายกเคยเป็นทหารมาก่อนก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้นายกก็ทำงานนี้มานานพอสมควรแล้ว ขอยืนยันว่ารัฐบาลพยายามทำทุกอย่างให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ชาติ หากเดินหน้าไปได้เช่นนั้น ก็จะมีผลเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ อย่างไรก็ตามสังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเชื้อชาติใด ก็ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง นี่คือสิ่งที่ต้องสร้างความรับรู้ ประเทศเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่นี่คือประเทศเรา พลเอกประยุทธ์กล่าว โดยยังบอกอีกว่า หากรู้จักการพัฒนาตนเอง รักษาความดีและแสวงหาแนวทางการดำเนินชีวิต ตามที่รัฐบาลได้เปิดทาง และเปิดโอกาสไว้ ตนอยากให้ลูกหลานทุกคนยึดมั่นไว้ก่อน โตไปจากนี้ก็ค่อยไปว่ากันต่อ ตอนนี้เรามีหน้าที่ของเรา คือการทำให้พ่อแม่มีความสุขสบายใจ และมีอนาคตในวันหน้า ไม่ไปทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายต่างๆ ในช่วงท้าย นายกรัฐมนตรีกล่าวหยอกล้อกับเยาวชนด้วย โดยกล่าวว่า ตนพูดแล้วเหนื่อย พูดตั้งแต่เช้าประชุมครม.ด้วย ประชุมทุกวันไม่มีวันหยุด ประเทศกำลังเคลื่อนไปข้างหน้า เราจึงต้องพลิกโฉมประเทศไทยใหม่ทุกมิติ ปล่อยให้เป็นไปตามเดิมไม่ได้ โดยเฉพาะสถานการณ์การแก้ไขปัญหาโควิด ต้องทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นหรือทรงตัว และพลิกโฉมใหม่ในที่สุด ทั้งการค้าการลงทุนและกฎหมาย วันนี้นายกพยายามเดินหน้าทำมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอด และยืนยันว่านายกและรัฐบาลทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการดูแลคนไทยทั่วประเทศทุกอาชีพทุกกิจกรรม วันนี้หากทำได้สำเร็จ วันหน้าก็จะมีความสุขอย่างยั่งยืน
อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ